มีแน่นอนใช่ไหมเด็กนี่
เฮ้ยไม่อยากอัดคลิปฉันไม่เอานะ
ไม่อาร์ตดอกไม่ได้อาร์ตดอกเอาเด็กเอาทรงเด็กๆเขาเรียกทรงเด็กๆอ่ะ
โอ้ยอย่าอัดคลิปฉันเลยแต่โอ๊ตฉันที่เกียจไปโดนคำบ่นใน
ไม่อาร์ตไม่อาร์ตไม่อาร์ต
TikTok แกละ
ไม่ใช่อันนี้นางตัดทรง undercut เนาะ
ทูบ็อก
two block เนาะ เติ้ลตัด two block เนาะเติ้ล
ครับ
แล้วแก
เขามาประจำแล้วนะนี่เติ้ลมาตัดกี่ครั้งแล้ว
แล้วแกก็เอาโทรศัพท์ไปไกลด้วยตอน
เออกูก็เอาไว้ไกลๆอยู่เลยเอามึงมาดูที่ว่าให้กูไปจีบอะไรเมื่อกี้นี่
ไม่ว่าหรอกนะฉันอยากคุยกับแก
ไม่อยากคุยเอ้าตอนมึงเรียกกูมาทำไม
ฉันที่พาแกไปจัดเด็กเฉย
พาไปจัดเด็กหมายความว่าเด็กนี่อายุตั้งแต่25 ปีขึ้นไปนะ
จ้า
เป็นเด็กรุ่นเก่าเนาะ เด็กรุ่นเก่า25 ปีขึ้นไป แต่ทรงนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรนะทูอะไร
ทูบ็อกครับ
two block เนาะนี่ดูวิธีแบ่งผมช่างเติ้ลครับเนี่ย ผมก็ถ่ายธรรมดาผมไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกกับคนที่มาตัด เพราะว่าด่างลายก็ผมก็รู้อยู่ว่ามาครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5แล้ว ครับนะเห็นไหม
เขาอายเหรอจาน
ฮะ
แล้วฉันที่พาแกไปโหนกระแสเลย
อ้าวถ้าจะสายไปโหนกระแสเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ดูนะครับหน้าตาช่างอ้อนกับคนที่มาตัดนี่หน้าตาใกล้ๆกันเลยครับ
ตะโอนก็ไปเด็กก็ไปไปเลิกถ่ายครับ
ครับ
ถ่ายชุดเธอก่อน
ครับขอบคุณครับอันนี้เป็นแขกที่เขามาตัดผมแต่ช่างอ้อนก็
แล้วฉันที่แบบตัด
วันเสาร์เนาะไม่รู้จะทำอะไรดีก็เดินถ่ายรูปเล่นไปอย่างนั้นแหละครับ ขอให้ชาวเน็ตนี่ช่วยกันดูแลผมด้วยว่าผมยากจนขนาดไหนเงินทองไม่มีมีแขกมาวันละหัวสองหัวผมได้ถ่ายผมเขาก็ด่าผมอีกเอ้าผมก็ถอยออกมาจากร้านแล้วครับ ค่อยถอยออกมาถอยออกมา แล้วผมก็ขอบคุณนะครับร้านช่างอ้อนครับนี่ ขอบคุณมากๆเลยนี่ราคาก็ตามที่บอกนี่แหละครับ30 40 20ครับช่างออนนี่ดูมีสีชมพูร้านตัดผมมีผ้าสีชมพูอยู่ครับขอบคุณครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ